สวัสดีครับ ผมสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ วิดีโอที่นำเสนอและจะนำเสนอในอนาคตต่อไปนี้ ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับคำคม ข้อคิดดีๆ ข้อคิดการทำงาน หลักการดำเนินชีวิต เรื่องน่ารู้น่าสนใจ โดยจะหยิบยกเอาความรู้ที่ได้มาจากนักปราชญ์ผู้รู้ครูบาอาจารย์ และจากประสบการณ์ชีวิตจริงของสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นที่ท่านจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆมีสาระ และเป็นประโยชน์กับชีวิตอย่างแท้จริง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ทุกประเทศล้วนได้รับความเดือดร้อน มีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน และมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมาก นักการแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาจากทั่วโลก พยายามคิดค้นหาตัวยาหรือวิธีการที่จะรับมือกับเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างจริงจัง สถานการณ์ไวรัสโคโรนาล่าสุด ยังไม่มีใครคิดค้นตัวยาหรือวิธีการรับมือกับมันได้ ขณะที่ผมสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นกำลังทำวิดีโอนำเสนออยู่นี้ ยังมองไม่เห็นหนทางว่าจะมีใครค้นพบตัวยาหรือวิธีการในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ได้ ไม่มีใครคาดเดาหรือคาดการณ์ได้ว่า บทสรุปสุดท้ายของโควิด สิบเก้า จะไปจบลงตรงที่ใดและเมื่อใด รัฐบาลพิจารณาเห็นปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนาในไทย มีผลกระทบระบบเศรษฐกิจและสังคมอย่างมาก สร้างความเดือดร้อนไปยังประชาชนทุกหมู่เหล่า จึงมีความพยายามหาทางช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับความบรรเทาเบาบางจากผลกระทบของปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้กำหนดมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า มาตรการชดเชยรายได้จากผลกระทบของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า มีอะไรบ้าง ระยะเวลาในการช่วยเหลือ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน กรอบระยะเวลาของมาตรการคือ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม ถ้าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น อาจมีมาตรการรอบใหม่เกิดขึ้นอีก เริ่มลงทะเบียนเว็บเราไม่ทิ้งกันได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์รับเงินตามมาตรการชดเชยรายได้จากผลกระทบโควิด สิบเก้า หนึ่ง เป็นคนสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันลงทะเบียนเว็บเราไม่ทิ้งกัน ข้อ สอง เป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราว ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ลูกจ้าง ที่จ่ายเงินสมทบยังไม่ถึง หก เดือน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ทั้งสามกรณีนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนเมื่อเกิดการว่างงานขึ้น จึงมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ตามมาตรการนี้ด้วย ข้อ สาม เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ข้อนี้ต้องขยายให้ได้ความว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เราเกิดความเสียหายอย่างไร ข้อ สี่ มีบัญชีเงินฝากสถาบันการเงินใดก็ได้ หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประชาชน ข้อ ห้า ลงทะเบียนเว็บเราไม่ทิ้งกันตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ไม่มีการแจ้งกำหนดวันสิ้นสุดการลงทะเบียน ผู้ไม่มีสิทธิ์รับเงินตามมาตรการชดเชยรายได้จากผลกระทบโควิด สิบเก้า ข้อ หนึ่ง นิสิตนักศึกษาไม่ถือว่ามีสถานะเป็นคนทำงาน ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา กระทรวงการคลังแจ้งให้ทราบ ข้อ สอง ข้าราชการพนักงานราชการ พนักงานหรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐ หรือผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้อ สาม คนว่างงาน หลักฐานหรือสิ่งที่ต้องมีในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ข้อ หนึ่ง บัตรประชาชน ข้อ สอง ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลนายจ้าง ยิ่งข้อมูลละเอียดจะได้รับการพิจารณาได้เร็วขึ้น ข้อ สาม บัญชีธนาคารใดก็ได้ หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน เมื่อรัฐจะจ่ายเงินให้จะโอนเข้าบัญชีตามข้อนี้ ขั้นตอนการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อหนึ่ง เข้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน กดปุ่มลงทะเบียน ข้อสอง กรอกข้อมูลบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์เป็นของญาติก็ได้ ช่องทางรับเงิน ใช้บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนสะดวกที่สุด ข้อสาม ข้อมูลสถานที่ติดต่อ เอาที่เราพักอาศัยจริงหรือที่ติดต่อได้จริง ส่วนที่สองข้อมูลการประกอบอาชีพและการยืนยันผลกระทบโควิด สิบเก้า ข้อหนึ่ง ข้อมูลนายจ้าง ชื่อสถานที่อยู่ ข้อสอง กรณีไม่มีนายจ้างประกอบอาชีพอิสระ ต้องยืนยันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่น ร้านถูกปิด ถูกพักงาน ถูกเลิกจ้าง หรือรายได้ลดลง เช่น ร้านเปิดแต่ขายของได้น้อยลง และอื่นๆอีก ส่วนที่สาม ยืนยันผลกระทบโควิด สิบเก้า เราต้องยืนยันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นกรอกยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ ขั้นตอนการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ แล้วจะได้รับการแจ้งการลงทะเบียนเรียบร้อยจากทางระบบ ถ้าคุณสมบัติของเราครบถ้วนถูกต้อง ให้รอรับเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ได้เลย คุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่ได้รับชมรับฟัง ถ้ามีสิ่งใดหรือประเด็นข้อสงสัยใดที่ต้องการจะสอบถาม มีข้อแนะนำ คำติชม หรือต้องการแสดงความคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ สามารถนำเสนอได้ที่ เว็บอยู่อย่างยิ่งใหญ่ บล็อกสปอต ดอท คอม สารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นยินดีรับฟัง และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ ผู้จัดทำโครงการ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็น โดยเรื่องราวที่นำเสนอนี้คือเรื่องการรับเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลอันเป็นประโยชน์จากการรับชมรับฟัง แล้วติดตามเรื่องราวดีๆจากสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นได้อีกในเรื่องราวที่จะนำเสนอในโอกาสหน้าต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ คุณสามารถเสนอความคิดเห็นติชมเกี่ยวกับวิดีโอนี้เพื่อการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ที่เว็บไซต์ของผมที่ให้ไว้ และหวังว่าทุกท่านจะได้ติดตามเรื่องราวดีๆน่าสนใจใหม่ๆของผมในโอกาสหน้าต่อไป สวัสดีครับ